พี่น้องเฮาระมัดระวังเด้อ โดยเฉพาะผู้ที่มีลูกมีหลาน เป็นนักเรียนนักศึกษาไปเรียนอยู่ห่างไกลจากพ่อแม่นะครับ ไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือว่าแม้กระทั่งต่างประเทศ เดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันหนึ่งครับ สามารถเลียนเสียง ลอกเลียนเสียงของผู้ที่ใช้โทรศัพท์นี่ได้ มีการเตือนภัยครับ มีการกลโกงจากมิจฉาชีพ เฮ็ดเป็นคอลเซ็นเตอร์ ใช้ระบบ AI เลียนเสียงนะครับ เพื่อว่าจะเอามาตั๋วมาต้มมาเรียกค่าไถ่ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า ดีอีเอส ออกมาแจ้งเตือน จากกรณีที่มีแก๊งมิจฉาชีพนะครับ หรือว่าคอลเซ็นเตอร์ในกรณีล่าสุดนี่ ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือเอิ้นย่อๆ ว่า AI นะครับ เลียนเสียงนักศึกษาหรือว่าผู้เสียหาย ไปตั๋วให้ผู้ปกครองหลงเชื่อว่านักเรียนนักศึกษานี่ถูกเอิ้นค่าไถ่ว่าซั่นครับ โดยวิธีการนี้มิจฉาชีพจะใช้วิธีการโทรศัพท์ผ่าน เพิ่นเอิ้นว่า VoIP นะครับ หรือว่าระบบอินเทอร์เน็ต เข้าไปโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย แล้วก็สุ่มหรือว่าเลือกกลุ่มนักศึกษาในระดับชั้นอุดมศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนักศึกษาอยู่ผู้เดียว โดยสิมีมิจฉาชีพอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ หรือว่าเจ้าหน้าที่ธนาคาร หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อข่มขู่ความผิดฐานฟอกเงิน จากนั้นนะครับ กลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นี่ก็จะอ้างว่าสามารถซ่อยเหลือได้ บ่ให้ถูกดำเนินคดี หรือว่าเสนอให้ความซ่อยเหลือ โดยให้ผู้เสียหายนี่โอนเงินมายังบัญชีธนาคารเป็นบัญชีม้านะครับ กลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ก็จะแนะนำให้นักเรียนนี่ นักศึกษานี่ย้าย หรือว่าออกจากห้องพัก หรือว่าที่พักปัจจุบัน แล้วก็สั่งให้ไปทำท่าปิดโทรศัพท์ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อสร้างสถานการณ์ว่าถูกลักพาตัว แล้วก็ส่งคลิปดังกล่าวนี่ให้กับกลุ่มมิจฉาชีพ ทางแอปพลิเคชัน หรือว่าทางโทรศัพท์ เมื่อได้รับคลิปหรือว่าภาพถ่ายแล้ว กลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยก็จะนำเอารูปถ่ายหรือว่าเสียงปลอมของลูกหลานพี่น้องเฮานี่ล่ะ ที่เป็น AI เนี่ยครับ โดยการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นี่ ไปเลียนแบบเสียงของลูกของหลานเฮา แล้วก็เอาไปตั๋วไปต้มผู้ปกครองต่อเนื่องอีกบาดนี่ครับ เพื่อรับเงินอีกต่อหนึ่งเด้นี่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้ครับ มันคิดได้จั่งใดนะ <laughs> ผู้ที่กลุ่มมิจฉาชีพนี่ก็ฝากแจ้งฝากเตือนเด้อ พี่น้องเฮาผู้มีลูกมีหลานอยู่ มาเรียน เขามาเรียนในเมือง หรือว่าต่างอำเภอต่างจังหวัดนี่ก็แจ้งเตือนกัน ถ้าหากว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพเป็นเหตุแบบนี้นี่ ให้ตรวจสอบดีๆ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เบอร์ง่ายๆ เบอร์ตำรวจ 191 นี่แหละครับ หรือว่าไปสถานีตำรวจ ไปสอบถามเบิ่งนะครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันแม่นอีหลีบ่ ให้เพิ่นได้ซอยตรวจสอบเด้อ เป็นห่วงเป็นใยครับ เดี๋ยวนี้มันสามารถเลียนเสียงได้เด้นี่ เสียงแบบคือผมนี่นะ <laughs> โอ้ สามารถเลียนแบบได้เด้นี่ พ่อแม่คือสิบ่ค่อยเป็นห่วงปานใดดอก เฒ่าละ <laughs> เอา